ขยับหัวเพิ่มจินตนาการมา ขยับแขนทุกวันกระชับดี
ขยับขาลดเซลลูไลท์ที่ไม่ดีอย่ารอช้ามามาขยับกัน ขยับหัวนับหนึ่งและสองและสามขยับแขนนับสี่และห้าหก ขยับขานับไปให้ถึงเลขสิบอย่ารอช้ามามาขยับอยากขอขอขยับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ข.ขยับขยับกายวันละนิดชีวิตก็เปลี่ยน รายการที่จะมาปลุกความสดชื่นคืนความแข็งแรงให้กับร่างกายค่ะ ซึ่งในทุกๆวันนะคะ เราก็จะมีท่ากายบริหารที่แตกต่างกันไป ให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับร่างกายของเรานั่นเอง ซึ่งในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นต้องติดตามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ กับท่าบริหารง่ายๆค่ะ ที่คุณเองก็สามารถทำได้แล้วก็ถูกวิธีอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะอยู่กับโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ที่เดิม
ค่ะ
กับน้องๆทีมฟุตบอลของโรงเรียนนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะขึงขังขึงขัง
เสียงดังฟังชัด
เออ
เป็นทีมที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นักบอลเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการเตะบอลแล้ว เราต้องมีความว่องไวต้องมีหมัดมวย
มีหมัดมวย
อันนั้นต่อยมวยหรือเปล่า
มีหมัดมวยมาทำไม
เห็นนักบอลเดี๋ยวนี้เขาอ่า
เอาไม่อันนั้นนักมวย
นัก
ไม่คือต้องบอกว่ายิ่งโดยเฉพาะสรีระคนไทยเนี่ย
วยนะ ครับ
อ่าส่วนสูงอาจจะน้อยกว่าประเทศอื่น
แต่
อ่าแต่อย่างดูนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก
ครับ
เมสซี่เมสซี่
เมสซี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ
ตัวเล็กนิดเดียว ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เขาเหนือคนอื่นได้คือความคล่องแคล่วว่องไว
อ่าฉะนั้นคนคล่องอ่าคนที่คล่องแคล่วว่องไวเนี่ยตัวยาวอาจจะแบบดูเก้งก้างไปหน่อย
ใช่เก้งก้างแต่เราสามารถฝึกได้
พอตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างหรือไม่ใช่ปมด้อยเลยนะ
ถูก
ฉะนั้นเรามาเพิ่มความว่องคล่องแคล่วว่องไว
ง่ายๆเลยใครรู้ว่าตัวเล็กเข้าทีมฟุตบอลเลย
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่ จุดเด่นทาง
ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝน ซึ่งในวันนี้โค้ชก็จะมีท่ากายบริหารมาฝากกัน
ท่านผู้ชมก็สามารถเอาท่านี้ไปเป็นท่าออกกำลังกายได้
ครับผม
อ่านะครับ อันแรกเราเป็นการวอร์มกันก่อน
วอร์มกันนะครับ
อ่านะครับ เป็นก้าวเท้าขวาไปด้านข้างอ่าแล้วก็ย่ำย่ำซ้ายนะครับ แล้วก็ก้าวขวาเข้ามา สักพักเราอยู่อย่างงี้
โอ้
อ่านี่โอ้ท่านักบอลช้าๆก่อนช้าๆเราลองทำให้พร้อมกันก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะก้าวเท้าขวาไป
ขวา
ย่ำเท้าซ้าย
ซ้าย
ก้าวชิดก้าวเท้าซ้ายย่ำเท้าขวาชิดอ่าหนึ่ง สองลองสิบทีนะครับ
สาม
สาม สี่เอ่อฝึกประสาทฝึกประสาท
ห้า
ห้าหก
หก
เจ็ด
เออไม่ใช่ง่ายๆนะเนี้ย
แปด อ่าดีโอ้ดูอ่ะเก้าสิบน้องบอกทำช้าๆเนี่ย
เก้า
มันจะ
ทำไม่ถูก
เออ
ค่ะ
เอางี้สิบทีนี่คือ มันขวาซ้ายขวาซ้าย
อืม
อยากให้น้องทุกคนเนี่ยทำให้เร็วที่สุดใครครบสิบก่อนนั่งลง
เออ
อ่า
เออเอาโอเคไหมโอเคไหม
อ่านี่นี่นี่
เอาให้ถูกด้วยนะ
ต้อง
ต้องทำให้ถูกด้วยนะ เป็นฝึกความว่องไวอ่ะเราลองทำช้าๆพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับห้าทีก้าวเท้าขวาย่ำเท้าซ้ายอ่าชิดก้าวเท้าซ้ายย่ำเท้าขวาชิดก้าวเท้าขวาย่ำเท้าซ้ายชิดก้าวเท้าซ้ายย่ำเท้าขวาชิดก้าวเท้าขวาย่ำเท้าซ้ายชิดก้าวเท้าซ้ายย่ำเท้าขวาชิดอ่า
โอเคค่ะ ต่อ
<laughs> สับสนสับสน
เดี๋ยวไม่ใช่แค่น้องเราก็งง
ขวาซ้ายขวาซ้าย อ่า
ไม่ใช่ทำไปทำมาอ้าว
ต้องทำเร็ว
ลองดูนี่น้องเขาเป็นไว
ทำไมอยู่คนละฝั่งกับพี่ต๊อบ
อ่าเราลองดู
มา
ทำให้เร็วที่สุดสิบครั้ง
อย่าให้เสียชื่อทีมฟุตบอลโรงเรียนเลยนะครับผม
อ่าแล้วแล้วแข่งกันใครเสร็จก่อนนั่งลง
นั่ง
มา
อ่า
ห้ามโกงนะห้ามโกงตัวเองนะซื่อสัตย์
เราสี่คนแข่งด้วยไหมแข่ง
แข่ง
ตัวเอง
ด้วยไหม
ด้วยแข่งด้วย
นะ
ๆแข่งจะได้ไหมเนี่ย
ถูกด้วยนะ
อ่าเตรียมตัวหนึ่งสอง
ไอ้
ยังสิยังตั้งสติหน่อยดิ <laughs> อ้าวหนึ่งสองสามฮึบ
ครบแล้ว
โอ้ดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โดน
เดี๋ยวก่อน
เร็วมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะยืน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 
กะทิเชื่อว่า หลาย ๆ คนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ต้องทำตามไม่ทันใช่ไหมคะ อย่างนั้นเนี่ยใครทำเร็วไม่ได้เราก็มาทำช้าๆก่อนเอ
ช้าช้า ว่า
ค่ะเออ
อ
คือจริงๆอ่ะมันต้องเขาเรียกว่าต้องทำให้มันจนชินก่อน
อย่างนี้เขาเรียก footwork ป่ะฮะ
ใช่ footwork
ค่ะ
คือทำบ่อยๆเนี่ยเห็นคริสเตียโน่ไหมเขาสับขา
อ๋อ
อ่า
เออ
เอางี้เอาง่ายกว่านั้นเอาง่ายกว่านั้น
ค่ะ
อ่าบางทีอาจจะยากไปนะครับก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าอ่าก้าวหน้าก็ถอยอ่าแค่นี้
เออ อันนี้
อ่า
อ่า อันนี้โอเค
นะครับอ่าทีนี้เราลองทำพร้อมกันก่อน
ค่ะ
ถอยหน้าถอยหลังเท่านั้นเองนะครับขวาซ้ายขวาซ้ายอ่าหนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหกเจ็ดไม่ต้องมาชนพี่นะแปด
เจ็ด แปด เก้า
เก้า
ทำไปทำมากอง
สิบ
สิบ
กันอยู่แถวเดียวกันหมดเลย
เหมือนเดิมพยายามเขาเรียกมันต้อง
คล่องแคล่วว่องไว
คล่องแคล่วว่องไว
ค่ะ
ฉะนั้นต้อง speed ตัวเอง
ใช่ไปกลับเนี้ยขวาซ้ายขวาซ้ายนับหนึ่งอ่าสิบรอบ
โอเคนะครับ
ทำให้เร็วที่สุดอันนี้ง่ายสุดๆแล้วไม่น่าจะสับสนละ
ครับ
ไหวไหมไหวไหม
อ่าไม่ต้องโกงกันนะไม่ต้องโกงทำให้เร็วที่สุดเต็มตัวหนึ่งสองสาม
สามสี่ห้า
เออเออพักพักคือสังเกตไหมว่าตอนนี้เท้าเราไวขึ้น
อุ้ย
ครับ
ฉะนั้นการเปลี่ยนทิศทางอะไรมันก็จะดีมากขึ้น
ค่ะ
และการทรงตัวก็จะดีขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นการ warm up
ค่ะ
แต่จริงๆคือความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยมันแตกต่างกันคำว่า
อืม
speed คือทางตรง
ค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คือวิ่งร้อยเมตรทางตรงแ
ครับ
ค่ะ
ต่คือบางทีเล่นฟุตบอลเนี่ย <coughs> สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนทิศทางนะครับฉะนั้นมันต้องมีนอกจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วมันมีเรื่องของความยืดหยุ่น
อืม
ครับ
ฉะนั้น ที่สำคัญคือมันจะเป็นกล้ามเนื้อด้านข้างเพราะเวลาการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อด้านข้างมันไม่เหมือนการวิ่งทางตรง
ครับผม
อ่าดังนั้นเราเริ่มจากตั้งแต่ว่าความยืดหยุ่นเราต้องดีก่อนนะครับก้าวก้าวเท้าขวาไปด้านข้างไกลๆนะครับย่อลงไปแตะตะตุ่มมือซ้ายแตะตะตุ่มขวาอ่าฉะนั้นบางคนเนี่ยถ้าย่อไม่ถึงย่อแล้วมันตึงกลายเป็นว่าก้มอย่างนี้อย่างนี้ไม่เรียกไม่เรียกว่าย่อ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องย่อต้องย่อไป
แต่ถ้ายิ่งไกลเท่าไหร่มันจะยิ่งย่อง่ายขึ้น
อ่า
อืม
ใช่ก็มันคือจริงๆมันจะมีระยะที่พอดีอ่ะย่อไปแตะเราวอร์มก่อนอ่ะขากว้างเท่าเดิมนะครับมือขวาแตะตะตุ่มซ้ายย่อนะคำว่าย่อคืออย่างนี้คือก้มเราดูเราดูอย่างนี้คือก้มอย่างนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
คือก้มอย่างนี้ไม่เก่งขึ้นอยากเก่งขึ้นเนี่ยต้องย่อลงไปเหมือนนั่งเหมือนนั่งอยู่บนขาฝั่งนี้
อะฮะ ค่ะ
นั่งอ่านั่งลงไปท่านผู้ชมก็ลงไปนิดเดียวพอ
ครับ
น้องๆยืดหยุ่นดีๆถ้านั่งลงไปได้อ่าลองดูลองดูลองดูค่อยๆนะครับอ่าไปทางขวาอ่าซ้ายขวาสามอ่ะสิบทีก่อนสี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบโอ้โหพักคืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อบริเวณรู้สึกตรงเนี้ยมันจะใช้มากขึ้นใช้เวลาเราจะเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
สิบ
เร็วขึ้น
ค่ะ
ใช่แล้วรู้สึกว่าเวลาเราย่อไปเนี่ยมันก็จะยืดอยู่ฝั่งนี้
ครับ
อ่าฝั่งนี้ก็จะทำงานนะครับฉะนั้นบางคนถ้ายังตึงอยู่ถ้ายังตึงอยู่นะครับทีนี้ย่อไปทางขวาเนี่ยแต่เปิดเปิดส้นเท้าเอ้ยตั้งตั้งส้นเท้าขึ้นย่อไปแล้วนั่งลงไปเลย
อืม ค่ะ
โอ้
เราจะรู้สึกว่ายืดบริเวณเส้นตรงนี้
ตึงขึ้นไปอีก
เส้นเส้นเอ็นทางด้านหลัง
อ่าใช่
ค่ะ อา ๆ ๆ ระวังระวัง
อ่าเห็นไหมมันเป็นเรื่องของ balance บางคนนั่งไม่ได้
เถิบมาอีกก็ได้
ก็คือย่อได้แค่นี้แล้วรู้สึกมันตึงแล้ว
ครับ
ค่ะ
พอแล้วพอแล้วอ่าค่อยๆย่อไปค่อยๆย่อไปใครย่อได้เท่าไหนเท่านั้นอ่านี่ยืดส้นเท้าส้นเท้าซ้ายเปิดเท้าขวาเนี่ยวางเต็มพื้นเต็มเท้านะครับอ่ายืนยืนยืน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผิด step ไปหน่อย
อ่า คือถ้าตึงเนี่ยอย่างที่บอกว่าย่อไปเท่านี้แล้วรู้สึกว่ามันตึงแล้ว
ค่ะ
พอลงได้เท่าไหนเท่านั้น
อืม
อ่าไปทางซ้ายยกส้นเท้าอ่าตั้งส้นเท้าขวาขึ้น
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้อง
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้อ่าอันนี้เน้นเน้นการยืดโอ้นี่ยิ่งย่อลงต่ำเท่าไหร่แสดงว่าเรายืดหยุ่นดีอ่าสลับอีกทีหนึ่งย่อยิ่งต่ำยิ่งดีอ่าสลับข้างอ่าผักผักนี่คือการการยืดเวลาทำเบาๆเนี่ยระยะก้าวที่มันจะไปได้มันก็จะ
ค่ะ อ๋อ
ดี
อืม
ไกลขึ้น
ขึ้น
นะครับอ่าทีนี้ เริ่มยากขึ้น
เริ่มยากแล้วนะ
เอาใจน้องๆหน่อยนะ
เออน้องๆเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วง่ายมาก
ครับผมปกติที่แนะนำกันก็คือ ถ้าเป็นจริงๆนักบาสเขาใช้แต่จริงๆนักฟุตบอลใช้ได้เขาเรียกว่าเก็บเส้น
ครับ
ค่ะ
เก็บเส้นยังไงคะ
วิ่งเก็บของ
คือใช่วิ่งเก็บของแต่อันนี้
อืม
อ๋อ
คือสมมุติว่าเรามี ย่อลงไปแตะพื้นด้านข้างแล้วเราก็จะสไลด์ย่อไปแตะพื้นด้านข้าง
ค่ะ
ครับ
อ่านะครับ ก้าวชิดก้าวเราช้าๆก่อน อ่าก้าวเท้าขวาไป ก้าวเท้าซ้ายตาม แล้วก็ย่อย่อแตะฝั่งฝั่งขวา
ค่ะ
ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาตาม ย่อ อ่าก้าวชิดก้าว
อ๋อเก้าชิดเก้าไม่ต้องไม่ต้องกางขาออก
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นวอร์มเริ่มต้น
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับ ทีนี้พอเวลาเราทำจริงเนี่ย ก้าวเท้าขวาไป ย่อไปเฉยอ่าไม่ชิดละ
ค่ะ
แล้วซ้ายเลยไปก้าวเท้าซ้าย จุดปุ๊บขวาอ่า สำคัญอยู่แค่นี้อย่างที่บอกว่ามันต่างกันก้มกับย่อคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยถ้าใครทำแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยก้ม กว่าจะย้ายทิศทางอะไรเนี่ยมันช้า
มันจะช้า
อ่าแต่คือถ้าเราย่อเนี่ยมันจะมีพลังมากแบบ
อ๋อ
แหม
เออความ speed
ความ speed ฉะนั้นต้องฝึกว่าย่อลงไปแตะ
ค่ะ
ใช่นะครับ
ไม่ต้องก้ม ห้ามก้ม
ห้ามก้มค่อยๆลองอ่า
อ่า
ย่อไปแตะก้าวขวาออกไปย่อแตะชิดก้าว แตะซ้าย
เฮ้ย
อ่าขวาอ่าค่อยๆค่อยๆซ้ายสิบที่อ้าว
เออเออ
สาม
สาม
สี่ไม่ก้มนะพยายามย่อ
ห้า
อ่า หก เจ็ด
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 แปด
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 เก้า
เก้า
เก้า สิบ
สิบอ่าพักก่อน
แต่จะบอกว่าถ้าเรา speed ตัวเหมือนแบบดีดตัวให้ขึ้นเร็วเนี่ยมันสามารถจะย่อได้เร็วขึ้นด้วย
ครับ อ่าใช่
ใช่
จะย่อได้ง่ายขึ้นกว่าที่ค่อยๆทำนะ
คือนึกภาพว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยถ้าเตรียมพร้อมเขาอยู่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นมันจะเปลี่ยนทิศทางไปทางไหนเนี่ยมันจะเร็ว
อืม
อ่าแต่ถ้าใครยืดหยุ่นไม่ดีก็จะแบบ
เรื่อยๆ ไม่
แต่
เรื่อยๆ
รีบเรียนนาฏศิลป์
แต่ว่าเป็นนักกีฬาคือช่วงแรก ๆ ก็อาจจะแบบเป็นแบบเราเนี่ยแหละไป
อ่า
ครับ
เรื่อยๆไปช้า
ก็ทำช้าๆท่านผู้ชมก็เลือกระดับที่ที่เหมาะสมกับเรา
ที่เหมาะสมแล้วก็ค่อยเพิ่ม speed
ๆค่ะ
พอเริ่มชำนาญเริ่มจับทิศทางจังหวะตัวเองได้ก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช
อ่า
่
อีกท่าหนึ่งเพิ่มความยากนิดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นยืนด้วยเท้าขวานะครับ ไขว้เท้าซ้ายไปเหมือนถอนสายบัวเลย เอามือซ้ายแตะตะตุ่มขวา
ค่ะ
อ่าสลับ อ่าลองสักสิบที มือซ้ายแตะตะตุ่มขวา
สาม
มือขวาแตะตะตุ่มซ้ายใครเก่งแล้ว
สี่
สี่
เท้าที่ยกไปลอยไว้
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อ่าอันนี้ให้น้องๆดูไว้เวลาพอเก่งๆมันจะกระโดดได้เลย
อ่า
อ่า ก็จะแข็งแรงความคล่องแคล่วก็จะมากขึ้น
ฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ ฝึกสม่ำเสมอครับ พอร่างกายเราเริ่มคุ้นชินเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อยเพิ่มนะครับอัตราความเร็วขึ้นนะครับทั้งนี้ก็จะได้เพิ่มความบุคลิก
ใช่
แล้วก็ความว่องไว
อืม
บนสนามกีฬานะไม่ว่าจะเป็นบาสบาสเกตบอล
ใช่
หรือฟุตบอลนะครับก็สามารถเพิ่มทักษะนี้ได้เหมือนกันนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใครที่รับชมเราไม่ทันไม่เป็นไรครับ ชมย้อนหลังไปได้เลยที่
ไม่ต้องเสียใจอย่างที่พี่ต๊อบบอกนะคะ เข้ามาเลยที่ Facebook ค่ะ .com slash ขอขยับนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะ youtube dot com search คำว่ารายการขอขยับเราก็จะมีการออกกำลังกายในส่วนต่างๆ ที่คุณผู้ชมต้องการให้รับชมกันเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะออกกำลังกายสนุกสนานกับพวกเราแบบนี้ ก็ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ หรือว่า inbox มาใน Facebook ของเราได้ค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ จะบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นฮูลาฮูป
ฮูลาฮูป
นี่แต่ถ้าใครมีอุปกรณ์นะคะ เตรียมมาเลยค่ะโค้ชเป้งเดี๋ยวจะมีท่ามาแนะนำกัน
ถูกต้องนะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราแล้วแต่อย่าลืมกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของขอขยับครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เพียงคุณผู้ชมนะครับถ่ายภาพนะครับจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ภาพนิ่งก็ได้ หรือจะเป็นข้อความนะครับที่เขียนบอกเล่าประสบการณ์นะครับหลังจากที่ได้ออกกำลังกายขอขยับแล้ว ส่งมาตามแฟนเพจหรือที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้จะเป็นอีเมลหรือจดหมายก็ได้นะครับทุกวันศุกร์ครับเราจะหาผู้โชคดีครับมอบของที่ระลึกนะครับให้ไว้นึกถึงกันนะ
ค่ะ
ใช่
เราจะได้มีสุขภาพ
ได้แล้วก็มีกำลังใจอยากจะออกกำลังกาย
ดี ใช่แล้วล่ะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับต้องฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดรักใครอยากให้ใครมีสุขภาพดี ฝากกดแชร์กดไลค์เพจขอขยับด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของพวกเรานะครับ กลับมาเจอกันใหม่ได้กับรายการ ขอขยับขยับกายวันละนิดชีวิตก็เปลี่ยน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขยับหัวเพิ่มจินตนาการมา ขยับแขนทุกวันกระชับดี
ขยับขาลดเซลลูไลท์ที่ไม่ดี อย่ารอช้ามามาขยับกัน ขยับหัวนับหนึ่งและสองและสามขยับแขนนับสี่และห้าหกขยับขานับไปให้ถึงเลขสิบอย่ารอช้ามามาขยับ อยากขอขอขยับ